นิมนต์หลวงพ่อ นิมนต์หลวงพ่อ หลวงพ่อนิมนต์ หาญาติคุณใจ ถอดรองเท้าแล้วใส่บาตร
อุ้ย อาตมาไม่ฉันอยู่
คนใจถามหลวงพ่อหน่อยได้ไหม น้ำอะไรยืนได้
นารพีพัฒน์
โง่จริงหลวงพ่อน้ำตื้น
ตอบผิดไม่ให้ ทำไมซาลาเปาถึงอาย
หลวงพ่อนี่โง่จริง โดนขนมจีบสิ
พอแล้ววันนี้ไม่ใส่แล้วบาตร
อดจนได้
ไปข้างหน้าไปข้างหน้าไป เสียลมณ์จริงๆ
นิมนต์ครับหลวงพี่นิมนต์นิมนต์ หลวงพ่อครับ ผมอยากจะถามคำถามหนึ่งครับถามได้ไหมครับ
ถามอะไร
ได้ใช่ไหมครับ อยากจะถามว่าพระใช้อะไรตีระฆังครับ
ใจเลน
ถูกต้องครับโอ้โดนใจครับ ถ้างั้นก็ใส่บาตรได้ครับ
อภิวาทนาสีริตนิจังวุตาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
สาธุ
พลัง
เอาเครือครบนะ